ทุกคน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่ภูมาแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วหนึ่งรูปแป๊บนึงค่ะ
สวัสดีครับพี่
โอเคยังคะ อ่ะน้องภีมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาทำกิจกรรมกับหมีบราวน์ยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังหน่อยนะคะ
วันนี้ผมอยู่ที่ Playline Friends Pop Up Store ครับผม แล้วก็วันนี้มา Brown Birthday ครับผมก็คือมา แบบพี่ๆแบบ celebrate แล้วก็แบบ Happy Birthday พี่ Brown ครับผมก็สนุกมากแล้วก็ในงานก็มีของแบบว่า Line Friends น่ารักเต็มไปหมดเลยครับผม แต่วันนี้ผมมางานวันเกิดพี่บราวน์
วันนี้เห็นได้มีการร่วมร้อง Happy Birthday ให้กับพี่บราวน์ด้วย
ใช่ครับผม
ปกติเราเป็น FC พี่บราวน์ยังไงบ้างคะ
เป็น FC พี่บราวน์ก็ต้องบอกเลยว่าผมใช้สติกเกอร์พี่บราวน์บ่อยมาก ก็อย่างที่ผมบอกไปว่าส่งให้พี่ยงบ่อย ใช่ครับผมแล้วก็เล่นเกมแบบอะไรที่มัน LINE Rangers อย่างเงี้ยครับมันเกี่ยวกับ LINE Friends อยู่แล้วก็ ทุก character นี้ผมรู้จักหมดเลย แล้ว ก็ดีครับผมวันนี้ได้มาลองพี่บราวน์
ส่วนตัวเราอ่ะชอบ character ของหมีบราวน์ตัวไหนเวลาในสติกเกอร์ไลน์ที่เราชอบใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจำได้ไหม
เป็นพี่บราวน์ทำท่าอย่างนี้ครับ
อ่า
เขาจะหน้านิ่งๆหน่อยแล้วผมก็จะไม่รู้ว่าผมขอโทษเขาขอบคุณเขาหรือว่า
ค่ะ
ตอบรับทราบได้หลายความหมาย
แปลว่าเราใช้สติกเกอร์นี้บ่อยอะไรอย่างงี้ในทุกสถานะเวลาที่เรา
ถูก
จะตอบคำถามหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช้กับพี่ยงบ่อยมากครับ
ค่ะอย่างวันนี้กิจกรรม DIY ล่ะคะยังไงบ้าง
ก็กิจกรรม DIY มีที่ผมทำก็คือเป็นชื่อผมสองอัน
ค่ะ
แล้วก็เป็นให้พี่บราวน์หนึ่งอัน ก็คือหมายถึงว่าผมเก็บไว้อันหนึ่งก็คือภีมวสุครับผมก็ของพี่บราวน์ก็คือให้พี่บราวน์ไปครับผม ก็น่ารักมากนี่
แน่นอน อันนี้ไงโชว์
นี่ครับผมอันนี้คือชื่
อันนี้ก็คือเป็นชื่อของเราเอง
อผมเองครับผม
น่ารักมาก
อุ้ย นี่
อันนี้จะทำเก็บไว้ให้ตัวเองหรือว่าจะเก็บให้แฟนคลับอะคะ
อันนี้ให้ตัวเองครับผม
ค่ะ
ให้ตัวเองแล้วก็ให้พี่บราวน์ไปอันหนึ่งที่เป็นชื่อพี่บราวน์ครับ
ค่ะปกติเราได้มีโอกาสทำเวิร์กช็อปกิจกรรมอย่างนี้บ่อยไหมคะ
ผมไม่ค่อยได้ทำแต่ว่าถ้าเป็นอะไรอย่างเงี้ยผมเคยทำอยู่แล้วกับแบบ กับน้องที่รู้จักอะไรเงี้ยเออใช่ผมชอบไปเล่นด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ อ่ะวันนี้กิจกรรมดีๆแบบนี้อยากให้น้องภีมเชิญชวน FC ได้มาร่วมกิจกรรมในงาน Brown Birthday ในครั้งนี้หน่อยแล้วกันนะคะ
ครับผมก็กิจกรรมนี้นะครับผมที่สยามเซ็นเตอร์ก็ 8-12 สิงหาคมครับผมก็มี เผื่อใครที่ชอบ character อื่นๆด้วยก็ในงานก็มีหลาย character เลยครับให้มาซื้อกันหรือว่ามาเล่นกิจกรรมกันก็น่าสนใจครับผมน่าจะสนุกแบบสำหรับคนที่แบบชอบอะไรที่เกี่ยวกับ นุ่มนิบนุ่มนิบ
อ่ะทีมาล่าสุด Buzzing in Japan on air เราเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ พวกผมถ่าย react กันไปแล้วก็ สนุกมาก แล้วก็เป็นอะไรใหม่ ๆ มากที่แบบผมอยู่กับเขาเรียกว่าผมอยู่กับหิมะเพื่อนอยู่กับหิมะด้วยกันสองคนก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่ แล้วก็ ในความหนาวนั้นมีความอบอุ่นอยู่นะพอที่เราได้ไปกันสองคนอะไรอย่างงี้ก็สนุกมากแล้วก็ยังเป็นแค่ตอนแรกผมว่าเดี๋ยวอีกหลายๆ EP ก็จะสนุกไปเรื่อยๆ
อย่าง moment ไหนที่เราประทับใจมากที่สุด
ประทับใจที่สุดเหรอครับเอาจริงนะทุก moment แต่ว่าถ้าสมมติผมจะคิดเร็วๆก็คือตอนพวกเราไปเล่นสโนว์บอร์ดกันแล้วก็ไถไม่ค่อยเป็นแต่พวกเราก็ไถออกมาแบบไม่ค่อยเป็นกัน12คนอะไรเงี้ยเออรู้สึกว่าเป็น moment ที่แบบเห็นภาพนั้นแล้วแบบน่ารัก
ประสบการณ์ใหม่
ประสบการณ์ใหม่มากผมก็ล้มยับเลยพี่
ซึ่งตอนแรกตอนที่เล่นเรากลัวไหมคะหรือว่าเราแบบชอบ adventure อะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
ผมไม่ค่อยกลัวเพราะรู้สึกว่าพอเป็นหิมะด้วยถ้าเป็นถนนเงี้ยกลัวแต่นี่เป็นหิมะแล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเจ็บมันจะไม่เจ็บอะแต่มันไม่เจ็บแต่ผมก็ล้มแบบ โหเล่นยากอะเอาจริงตอนนี้ผมยัง
แปลว่าเราไม่ได้กลัวความเย็นด้วย
ไม่ได้กลัวเพราะกลัวถ้าผมไม่ได้ใส่ชุดแต่นี่ผมใส่ชุดหนาวๆก็โอเคเลย
แต่ว่าก็ safety อย่างดี
safety อย่างดีทุกอย่างอย่างดีครับผมแล้วก็เล่นกันอยู่ที่ตัวพวกเราแล้วจะเล่นเป็นกันไหมเดี๋ยวก็ลองต้องรอดู
แล้วว่าในวงใครเล่นเก่งสุดคะ
ไม่บอกแล้วกันเดี๋ยว
เออ
ตอนนี้เขายังอยู่ในช่วง EP 1คือยังซ้อมอยู่ใช่ไหมยังซ้อมอยู่ยังไม่แข่งก็เดี๋ยวก็
คือต้องไปรอดู
ใช่ครับผม react ไปถึง EP 2แล้วยังไม่แข่งเลยฮะ
เห็นใน EP มีเซอร์ไพรส์ด้วยวันเกิด
อะไรนะครับ
ใน EP เห็นบอกว่ามีเซอร์ไพรส์วันเกิด
วันเกิดของภูใช่ไหมครับ
อ่า
เฮ้ยไม่ใช่อ๋อของฮาร์ทอ๋อของภูอีก
ของฮาร์ของฮาร์ ใช่
EP หนึ่งขอโทษ
ยังไงบ้างคะ
ของ
เป็นไงบ้างคะ
เซอร์ไพรส์
พี่ฮาร์ทอ๋อตอนนั้นก็พี่ฮาร์ทบอกว่าพี่ฮาร์ทตกใจที่สุดในชีวิตก็คือแบบเป็นตอนที่พี่ฮาร์ทไปจับ buddy แล้วก็พวกผมก็แอบแบบปิดไฟกันอะไรเงี้ยเออก็พี่ฮาร์ทดูตกใจมากจริงๆครับแล้วก็มันรู้สึกดีตรงที่ เรา Happy Birthday แล้วเดี๋ยวเรากำลังจะไปญี่ปุ่นด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็คงแบบพี่ฮาร์ทนี่คือวันเกิดเขาอยู่ใน BUSSING 2รอบนะ ทั้งไทยแลนด์ทั้ง Japan ก็ดีครับอบอุ่นดี
เตรียมเวลาเซอร์ไพรส์นานไหมคะ
ไม่ <coughs> ไม่นานครับแต่โลกแบบปิดแอร์ปิดไฟอะไรกันมั่วอยู่
เออบอกว่า
ใช่
บอกให้ปิดไฟแต่ปิดแอร์
บอกให้ปิด ไฟปิดแอร์ทำไมร้อนก็ร้อน <laughs> แต่งตัวก็หนาวตอนนั้นใช่ครับ
แต่เขาไม่รู้ใช่ไหมว่าเราเซอร์ไพรส์
ไม่รู้ครับผมบอกเลยถ้ามันมีหน้า รับพี่ฮาร์ทน่าจะแบบสุดๆตกใจมาก
อ่ะพี่ย้อนถามถึง fashion week หน่อยเป็นยังไงบ้าง
ที่ไปมาใช่ไหมครับ
ใช่
ไปปารีสครั้งแรกด้วยครับผมไปปารีสครั้งแรก
อ่า
ปารีสครั้งแรกก็
ไปอะเขารู้สึก
เหมือนได้ไป เรียนรู้แฟชั่นไม่พอได้ไปเรียนรู้แบบวัฒนธรรมบ้านเมืองเขาว่าเออคนเขาอยู่กันที่นี่นะแล้วผมเพิ่งรู้ว่าที่ยุโรปอะแบบที่ปารีสอย่างเงี้ยมันแบบ พระอาทิตย์มันตกช้ามากแบบ3 ทุ่มอะไรเงี้ยยังสว่างอยู่ก็เป็นความรู้ใหม่ๆหรือว่าบ้านเมืองที่แบบได้ไปเห็นความสวยงามแล้วกันเพราะปารีสมันแบบว่า ทุกอย่างมันดูเป็นแฟชั่นแล้วก็สวยงามหมดเลยก็เป็นอะไรใหม่ๆสำหรับผมมากที่ได้ไปกัน3คนแล้วก็รู้สึกดีครับผมอยากไปอีก
เราได้แบบไปโชว์อะไรไหมแบบความเป็นไทยที่เราได้นำเสนอ
อืม ก็ โชว์ความเป็นไทยไหมผมว่าก็มันมีสื่อที่ให้พูดภาษาไทยผมก็พูดนะครับพูดภาษาใต้ด้วย
เออ
สวัสดีครับอะไรเงี้ยแล้วก็อยู่ที่นั่นผมก็ไม่ทิ้งความเป็นไทยเพราะว่าไปอยู่ปารีสใช่ไหม3 4 5 วันแต่ผมก็กินแต่อาหารไทยเพราะพี่ยงพากินอาหารไทยตลอด
เห็นบอกไปเจอไอดอลด้วย
ไปเจอ
แบบ
พี่แบมแบมครับผมแล้วก็ผมไปบอกเขาว่า พี่พูดเยอะอันเนี้ยแล้วเขาบอกพี่เป็นคนไทยเอาผมรู้แล้วแต่ว่าแค่ชมว่าพี่พูดเก่งอะไรเงี้ยพี่เขาแบบ nice มากแบบ พูดแบบ น่ารัก
เขามีความ friendly ขนาดไหนคะ
friendly ขนาดคือผมไปขอเขาถ่ายรูปใช่ไหมแต่ว่าพี่แบมบอกว่าได้ถ้าน้องๆอยากถ่ายอะไรเงี้ยมันเป็นความรู้สึกที่แบบโอ้พี่เขาอยู่ตรงนั้นแล้วเนาะแต่ว่า ผมไปขอถ่ายรูปอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าได้ถ้าน้องๆอยากถ่ายอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบ น่ารักเออ จาก
อ่ะ
ไปพบปะ inter fan เป็นไงบ้างคะ
พบปะ inter fan ก็เป็นความรู้สึกที่ ผมมันใหม่แล้วกันเพราะว่า BEUS อะ BEUS ส่วนใหญ่ผมก็เห็นแต่ที่ประเทศไทยใช่ไหมก็คือแบบ เขาแบบหมายถึงว่ามันเป็นอะไรใหม่ที่แบบคนยุโรปอะมาหวีดผมแบบ พูดกับผมแล้วแบบกรี๊ดกร๊าดผมอะไรเงี้ยเป็นความรู้สึกที่มันไม่เคยเจอแล้วกันใช่ครับผมก็ดีใจ อยากกลับไปอีกครับอยากกลับไป12คน
อาถามถึงไทยที่โดนละเมิดโดนปล่อยเบอร์โทรศัพท์
อืม
เรามารู้ทีหลังว่าเป็น fake news
อืม
เรารู้เรื่องนี้ไหม
ผมรู้ผมไม่ผมเห็นแล้วกันเห็นแบบ แบบๆแต่ว่าก็พี่ไทยก็ส่งเข้ามาในกลุ่มอยู่ผมก็เออก็ตกใจนะครับล่าสุดมี statement บอกไปแล้วทางค่ายแจ้งไปแล้วใช่ไหมครับ ก็นั่นแหละครับ <chuckles> ก็น่ากลัวอยู่ครับผมแล้วยิ่งมันเป็น fake news ก็รู้สึกว่ามัน เป็นสิ่งที่พวกเราทั้งสองคนต้องเรียนรู้แล้วก็ระวัง ต่อไปแล้วกันครับใช่
เรียกว่าต้องระวังมากขึ้น
ต้องระวังมากขึ้นเพราะเอาจริงๆก็ไม่รู้ว่ามันคือเบอร์จริงหรือไม่จริงด้วยแต่ว่า พอมันโดนมันก็แบบมันก็ตกใจครับ
ถ้าสมมติมันเป็นเบอร์จริงแล้วมันเกิดกับตัวเราเราจะ
อืม
รับมือยังไง
อ๋อก็เปลี่ยนเบอร์ <chuckles> เปลี่ยนเบอร์ไปเลยครับถ้าอย่างนั้นก็ได้เวลาเปลี่ยนเบอร์ไปหาเบอร์มงคลเบอร์ใหม่แล้วก็เปลี่ยนเบอร์ไปเลยครับ
จริงๆจริงๆที่โดนเราคิดว่ามันเป็นกลุ่มเป้าหมายของแฟนคลับหรือว่าซาแซงที่แบบไม่ชอบเราหรือว่าแบบชอบเราเกินกว่าเหตุอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ผมว่าถ้าคนที่หวังดีเขาถ้าคนที่หวังดีกับเราเขาไม่น่าจะถึงเขาทราบเขาก็ไม่น่าจะปล่อยออกมาผมว่ากลุ่มคนแบบนี้ก็ มันแบบเลือกที่จะมองข้ามไปดีกว่าใช่ครับผมถ้าเขาหวังดีกับเราเขาคงไม่ ส่งเบอร์มาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างเหตุการณ์ต่างๆที่เราถูกแบบละเมิดตามงานหรือว่าตามแบบว่าตามโซเชียลอย่างเงี้ยทางค่ายเขามีวิธีจัดการยังไงบ้าง
อืม อืม ก็ผมว่าค่ายเขารับทราบตลอดนะครับไม่ว่าศิลปินโดนอะไรแล้วก็เขาไม่ได้นิ่งด้วยเขาลงมาแบบหมายถึงว่าพี่ยงอะไรอย่างเงี้ยก็ลงมาจัดการเรื่องนี้ตลอดครับผมแล้วก็รู้สึกว่าได้รับการดูแลจากค่ายแล้วก็จากเพื่อนๆด้วยทั้งอีก11คนอะไรเงี้ยก็ถามไทยตลอด
มันต้องจัดการมากขึ้นอีกไหมคะพี่เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะมันก็แบบว่ามีคนเข้ามาแบบเยอะมากเลยทั้งซาแซงทั้งอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ผมว่าพอแต่มันก็เป็นเรื่องปกตินะพี่พอมันแบบ พอคนรู้จักเรามากขึ้นเยอะขึ้นมันก็มีหลายคนที่แบบผ่านเข้ามามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ผมว่าก็ต้องจัดการไปแหละครับที่ถ้าสมมุติแบบเข้ามาแปลกๆหรือว่ามาทำอย่างงี้แต่ว่าก็มันเลี่ยงไม่ได้ครับคนเยอะก็หมายถึงว่าพอยิ่งคนเยอะยิ่งความเสี่ยงเยอะก็ต้องช่วยกันดูแลครับ
แล้วอย่างตัวภีมเองเคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบแปลกๆมีบ้างไหม
เจอเหตุการณ์ แปลกๆผมว่า
ที่รู้สึกว่ามันละเมิดกับสิทธิตัวเอง
ไม่ค่อยนะ
ก็ยังไม่มี
ไม่ค่อยมีครับอย่างค่ายก็ จัดการหมดอะหมายถึงว่าผมก็รู้หมดถ้าอะไรเป็นเรื่องใหญ่อะไรเงี้ย
อ่ะเรื่องราวดีๆบ้างพี่สาวเราเปิดตัวแฟนกลางคอนเสิร์ต
<coughs> อ๋อพี่อิงเหรอครับ
อ่า
พี่อิงก็ผมไปตาม repost คลิปพี่อิงอยู่ครับแล้วก็ความจริงอะผมอยากไปมากเลยวันนั้นอะแล้วก็อยากไปแสดงความยินดีอะไรเงี้ยให้ดอกไม้อะไรเงี้ยแต่ว่าวันนั้นติดซ้อมพอดีก็แบบคุยกันมีคุยกันในไลน์แล้วว่าแบบเออสู้ๆนะอะไรเงี้ยครับ
ตกใจไหมเปิดตัวแฟนกลางคอนเสิร์ตเลย
ไม่เอาจริงผมก็เป็นหนึ่งคนที่ผมก็รู้เออ
รู้อยู่แล้ว
ใช่รู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้วพอไปก็
คือรู้ว่ามีแฟนเป็นบุ๊กหรือว่ารู้ว่าเขาเปิดตัวในคอนเสิร์ต
รู้ว่าเขาเป็น
เป็นแฟนกัน
แฟนกันอยู่แล้วเพราะว่าไปร่วมงานกันก็ซี้กันมากขึ้นแล้วกันกับพี่อิงก็รู้อยู่แล้วแล้วก็ดีใจครับดีใจที่วันนั้นก็เป็นวันที่ดีของเขาด้วยแล้วก็เขาแบบ เออน่ารักเออ
คือเห็นแบบตอนไปกองถ่ายเหรอคะหรือว่ายังไง
ไม่ครับผมรู้อะพี่
อ่า
<laughs> รู้แล้วกัน นะครับผม
ดีใจกับพี่สาวเป็นฝั่งเป็นฝาแล้ว
ดีใจกับพี่สาว ดีใจทั้ง
เออ
ดีใจทั้งที่เขามีคอนเสิร์ตด้วยแล้วก็ดีใจที่ เออที่เขาให้เขาเปิดตัวก็น่ารักดีอะคุยกันอยู่ตลอด
เขาเปิดตัว โอเคค่ะ
พอ
ขอบคุณค่ะ
พอเห็นอิงมีแฟนแล้วเรารู้สึกแบบว่าสบายใจไหมแบบพี่สาวเราแบบว่าจะได้มาเจอคนที่ดีอะไร
อืมแน่นอนแน่นอนครับผมก็ใครที่ผมแบบสนิทด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขามีคนที่รักเขาแล้วก็ดูแลเขาก็เป็นสิ่งที่ดีผมว่าเขารักเป็นสิ่งที่สวยงามครับ
โอเค
โอ
โอ
ขอบคุณ
เค
เคขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ถ่ายรูปค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปก่อน
อ่ะถ่ายรูป insert นิดนึง กล้องนี้นะพี่ทีมกล้องพี่นะ
ถ่ายรูปค่ะ